แชร์กันอีกหนึ่งเรื่องนะเป็นเรื่องที่สาวๆหลายคนบอกว่าก็กลัวนะสำหรับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
อืม
บางที่บางหมู่บ้านเนี่ยพอคุณหมอจะลงตรวจปุ๊บบอกอยู่ๆฉันก็ไม่อยู่บ้านซะงั้น
ผมเนี่ยไม่กลัว
อยู่ๆก็ไม่ว่า
เพราะเพราะผมไม่มี
นั่นสินะถ้ากลัวจะแปลกมากเลยนะ
<laughs> ครับ ฮะ
มาอัปเดตกันแล้วกันสำหรับเรื่องของความกลัวคุณหมอก็ต้อง เขาเรียกว่าปฏิบัติการเชิงรุกทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่เจ็บมันไม่อันตรายอย่างนั้นแล้วมันมีประโยชน์
ครับ บางคนอายป่ะบางคนอายป่ะใช่ไหมต้องไปขึ้นขายงขายยัง
ถูกต้องคือ เออนะบางคนบอกอยู่ๆก็ไม่อยู่บ้านเพราะคุณหมอจะมานะ <laughs> มาดูกันค่ะสำหรับเรื่องของตอนนี้นะเขาพยายามที่จะปฏิบัติงานเชิงรุกที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงให้มากที่สุดนะคะล่าสุดเนี่ยแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะทางเพศเขาก็มีการร่วมกับมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิงตัวย่อคือสคสนะคะโดยการสนับสนุนจากสสสค่ะได้ร่วมกันทำงานเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติทางเพศเสียใหม่นะคะร่วมกับเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่สิบแห่งทั่วประเทศค่ะผลการทำงานเนี่ยมีหลายๆเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จนะคะอย่างกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมสื่อสารเรื่องเพศอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามได้ไปปรับเปลี่ยนทัศนคติของชาวบ้านปกติเนี่ยกลุ่มนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามักจะกลัวการตรวจนะคะมะเร็งปากมดลูกถึงขนาดว่าวันไหนคุณหมอจะมาตรวจไม่อยู่บ้านซะงั้นแวบหายตัวไปเลยนะ
ครับ
เขาก็เลยมีการจัดอบรมค่ะปรับฐานคิดสุขภาวะทางเพศแก่อสมหกสิบคนด้วยกันหลังจากนั้นก็ให้อสมลงพื้นที่ไปในชุมชนปรับเปลี่ยนทัศนคติชาวบ้านเสียใหม่แน่นอนได้ผลนะแล้วก็ได้ข้อมูลพอสมควรโดยเฉพาะสาเหตุที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่ยอมเข้ารับการตรวจเพราะอะไรฟังกันเลยค่ะ
ถ้าหมอที่อยู่ในพื้นที่ตรวจเขาจะไม่ให้ตรวจเขาบอกว่าคุ้นเคยสนิทกันไม่ให้ดู จะให้เราต้องไปค้นหาหมอที่อยู่ข้างๆหรือเครือข่ายบริการสุขภาพที่อยู่ข้างๆเข้ามาตรวจปรากฏว่าแค่ได้ยินว่าหมอไปตรวจ เขาไม่อยู่บ้านค่ะเขาวิ่งจากบ้านไปตกทุ่งนาซึ่งไกลมากเรามองว่าเราน่ากลัวหรือว่าเรื่องเพศมันน่ากลัวกันแน่มีคำตอบหนึ่งที่ทำให้เราทำงานยากขึ้นแล้วเรามองว่า มันคงไม่ใช่แค่เรื่องการรณรงค์ที่จะสำเร็จได้เขาบอกว่า ตายก็ตายถ้าภาษาอีสานพูดว่าตายก็ตายเถอะหมอให้ตายผู้เดียวเถอะบ่ไปให้หมอเบิ่งดอกอ่าอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งและยังมี อุปสรรคปัญหาที่เพิ่มเข้ามาก็คือในในส่วนของสามีหรือคู่สมรส ก็จะบอกว่าของของเมียจะไม่ให้ใครดูเด็ดขาดการทำงานเนี่ย บางครั้งมันมันไม่อาจใช้วิธีตรงไปตรงมาได้อย่างเช่นการรณรงค์การเคาะประตูบ้านเราอาจจะใช้วิธีอ้อมการเปลี่ยนมุมมองการเปลี่ยนทัศนคติการสร้างพื้นที่การเรียนรู้การสร้างเครือข่ายเนี่ยมันย่อมจะทำให้งานที่ทำเนี่ยมีโอกาสสำเร็จได้
อืม
ก็จริง
ผมเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจจริงๆ เพราะว่าแบบเอ่อชาวบ้านคงจะมองว่าของเมียข้าใครอย่าแตะใครหรือว่าของฉันฉันยอมตายฉันไม่ให้ดูเด็ดขาด
ค่ะ คือมันมีเรื่องของความอายอยู่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ก็เป็นความที่เรารับข้อมูลมาก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแก้ไขด้วยนะเพราะว่าบางทีเจอหน้าคุณหมออยู่ทุกวันนะ
ครับ ฮะ
บางทีมันก็เขินนะเขาถึงต้องปรับเปลี่ยนเอาคุณหมอไกลๆนะมาดูแลคือเจอกันครั้งเดียวไม่เจอกันอีกละนะ
ครับผมขอให้กำลังใจสคสสร้างเสริมความเข้าใจเรื่องสุขภาพต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ